สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ จะมา ทบทวนความรู้เนื้อหาป.6 นะครับ ถ้านักเรียนไปเจอข้อสอบหรือแบบฝึกหัด ในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแนวคำตอบแบบหนึ่ง ข้อที่1นะครับ ในน้ำลายมีน้ำย่อยชื่อว่าอะไรนะครับ โดยปกติเรามักจะเรียกกันทั่วไปว่าอะไมเลสนะครับ ทีนี้ ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งคือ เอนไซม์ ไทยาลิน นะครับ อะไมเลสจะย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล ข้อที่2 กระบวนการย่อยในปากใช้อวัยวะใดบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือฟันเนี่ยแน่นอนนะครับ บดเคี้ยวนะครับ อันดับที่2คือ ลิ้นนะครับ ช่วยในการคลุกเคล้า แล้วก็อีกอันนึงเราบวกเข้าไปนะครับ ก็คือ น้ำลาย ทำไมถึงต้องบวกน้ำลายเข้าไปด้วยนะครับ ในกระบวนการย่อยในปากเนี่ยมีทั้งกระบวนการย่อยเชิงกล แล้วก็กระบวนการย่อยทางเคมีนะครับ การย่อยเชิงกลก็คือฟันนะครับ บดเคี้ยว แล้วก็ลิ้นเนี่ยคลุกเคล้า ส่วนน้ำลายจะเป็นการย่อยเชิงเคมี คือย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล อวัยวะในระบบการย่อยใดที่ไม่มีการสร้างน้ำย่อย ส่วนที่ไม่มีการสร้างน้ำย่อยก็จะมี หลอดอาหาร กับ ลำไส้ใหญ่ <coughs> บริเวณใด มีการทำงานของน้ำย่อยหลายชนิดนะครับ อันนี้ง่ายมากเลยนะครับ คิดง่ายๆว่าตรงไหนที่ย่อยอาหารได้หลายอย่างก็คือตรงนั้น นั่นก็คือ ลำไส้เล็ก การย่อยสารอาหารที่ลำไส้เล็กจะเกิดได้ดีในสภาวะใดนะครับ ถ้าเป็นกระเพาะอาหารจะอยู่ในสภาวะเป็นกรดนะครับ ทำงานได้ดีในสภาวะเป็นกรด ส่วนลำไส้เล็กจะทำงานได้ดีในสภาวะเป็นเบส บริเวณลำไส้เล็กย่อยอาหารประเภทใดบ้าง อันดับแรกเลยคือย่อยโปรตีน โปรตีนนอกจากจะย่อยที่กระเพาะอาหารแล้วยังที่ลำไส้เล็ก แล้วก็มี คาร์โบไฮเดรต แล้วก็มีไขมัน ซึ่งไขมันเนี่ยมันจะแตกตัวตั้งแต่ เจอกับน้ำดีแล้วนะครับ น้ำดีเป็น emulsifier บริเวณใดที่มีการดูดซึมอาหารเข้าสู่ผนังหลอดเลือดมากที่สุดนะครับ ก็บริเวณ ของ ลำไส้เล็ก เพราะว่ามีอะไรอยู่ มีวิลลัสอยู่นะครับ มีวิลลัสอยู่ไอตัวยื่นๆออกมา เอนไซม์เรนินช่วยในการย่อยอะไรนะครับ ย่อยโปรตีนในนม เอนไซม์อะไมเลสย่อยอะไรครับ ย่อยแป้ง ย่อยคาร์โบไฮเดรตเนาะ ให้เป็นน้ำตาล เอนไซม์เปปซิน ปอปลาเปปซิน โปรตีน การย่อยไขมันเกิดขึ้นที่บริเวณใด ลำไส้เล็กนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันได้น้ำดีมาใช่ไหมก่อนมาถึง แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ช่วยย่อยกากย่อยสลายอาหารบางอย่างกากอาหารและยังสังเคราะห์สิ่งใดได้ สังเคราะห์วิตามิน K แล้วก็ B12 นะครับ แต่มันเป็นเพียงเล็กน้อยเนาะ ส่วนประกอบของเลือดมีอะไรบ้าง มีน้ำเลือด น้ำเลือด เกล็ดเลือด แล้วก็มีเม็ดเลือดด้วยนะ เม็ดเลือดแดง ถ้ามีเม็ดเลือดแดงก็ต้องมีอะไรด้วย เม็ดเลือดขาว อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจมีอะไรบ้าง เราก็ไล่มานะครับ มีจมูก แล้วก็มีหลอดลม แล้วก็มีปอด แล้วก็มีกระบังลม แล้วก็มีกระดูกซี่โครง กระบังลมเนี่ยจะอยู่ตรง ถ้าเราเอามือจับเนาะมันหาไม่เจอหรอก แต่มันจะอยู่ตรงระหว่างใต้ซี่โครงเนาะ ส่วนกระดูกซี่โครงมีทั้งหมด 12 คู่นะครับ มีทั้งหมด 12 คู่ ข้อ 15 บริเวณใดมีการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ถ้าตอบปอดเลยก็ได้เนาะ แต่จริงๆควรระบุไปว่าตรงบริเวณถุงลม เพราะว่าตรงถุงลมเนี่ยมีถุงที่เรียกว่าอัลวิโอลัสอยู่นะครับ อวัยวะที่มีอวัยวะสำคัญที่มีความสำคัญต่อระบบหายใจเข้าหายใจออกห้ามตอบจมูกนะครับ 2 อันที่ทำให้เราหายใจเข้าออกได้คือกระบังลม แล้วก็กระดูกซี่โครง อวัยวะใดผลิตน้ำปัสสาวะนะครับ ไต เนาะ ไต ต้องคอยดูแลรักษาไตให้เป็นปกตินะนักเรียน ผิวหนังทำหน้าที่อะไรบ้าง อันดับแรกคือป้องกันเชื้อโรค นักเรียนเห็นไหมเวลาที่ มีคนโดนไฟลวกเนี่ย ไฟไหม้ตามผิวหนังเนี่ย เขาจะติดเชื้อได้ง่าย ก็เพราะว่าไม่มีผิวหนังอยู่ แล้วก็ ควบคุม อุณหภูมิ นะครับ เวลาเราร้อนก็จะมีเหงื่อออกมานะครับ แล้วก็มีหน้าที่อื่นๆอีกเนาะ หลายอย่าง แต่เราเอา2อันพอ การขับของเสียทางผิวหนัง ใช้ส่วนเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะ ต่อมเหงื่อ แล้วก็มีหลอดเลือดฝอย แล้วก็มี หลอดเลือดหัวใจ อันนี้เกี่ยวข้องกับการขับของเสียเนาะ ธาตุใดบ้างที่ทำให้ ฮีโมโกลบินลดลง ถ้าขาด โจทย์ไม่ครบนะ ถ้ามันขาด คำตอบคือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็ก หน้าที่ของเซลล์เม็ดเลือดแดง คืออะไร นะครับ อันดับแรกคือ มันเป็นหน่วยลำเลียงเนาะ ลำเลียง ออกซิเจน แล้วก็สารอาหาร อันนี้เป็นหน้าที่หลักเลย เคยมีการ์ตูนทำออกมาอยู่ น่ารักมากเลยนะครับ การที่เหงื่อมีรสเค็มเล็กน้อย เพราะว่ามีสารใดอยู่ในเหงื่อ ก็คือเกลือแกงนะครับ เกลือแกง มีเกลือแกงอยู่ในเหงื่อ NaCl ถ้านำน้ำปัสสาวะไปทดสอบกับกระดาษลิตมัส นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร น้ำ จะมีการเปลี่ยนแปลงคือ เปลี่ยนจากสีน้ำเงิน ไป แดง นั่นเป็นเพราะว่าน้ำปัสสาวะนะครับ มีฤทธิ์เป็นกรด อวัยวะ ที่ช่วยในการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ได้อันไหนที่ทำให้ไหลเวียนไปในทิศทางเดียว คำตอบคือลิ้น นะครับ ลิ้นหัวใจ นะ อวัยวะใดในการสร้างเม็ดเลือดแดงคือ ไข กระดูก หลอดเลือดชนิดใดที่นำเลือดไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย หลอดเลือด อาร์ เทอรี่ อันนี้ก็เป็น หนึ่งในตัวอย่างนะครับ ถ้านักเรียนไปเจอโจทย์ในข้อสอบหรือแบบฝึกหัดนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะทบทวนความรู้ ส่วนใครที่อยากจะได้ สรุปง่ายๆอ่านนะครับ ก็ขอแนะนำหนังสือเด็กเก่งวิทย์นะครับ เอาไว้อ่านสอบป.6 กัน โอเคครับ สวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ